ก่อนจะไปดูถูกเขา ก็อย่าลืมดูเงาตัวเองด้วยนะ สีดำเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะคนรวยคนจนคนดำคนขาว คนฉลาดคนไม่ฉลาดก็เงาสีดำเหมือนกันหมด นะเรามีเงาสีดำเหมือนกันเลย ก็ทำให้นึกถึงในส่วนนี้ว่าเวลาพอเราจะไปบูลลี่ใคร นะไปเหยียดหยามใคร นะคำเล็กคำน้อยคำแบบปลาซิวปลาสร้อยพูดจาถากถางน้ำใจให้เขาเจ็บอกเจ็บใจ หางหูหางตานะชำเลืองมอง นะใส่ร้ายเขาเบียดเบียนเขานู่นนี่นั่น ก่อนจะดูถูกเขาอย่าลืมดูเงาตัวเองด้วยนะ คำนี้จริงๆนะโยมก็เราก็เหมือนกันไงเราก็เหมือนกันบางทีเห็นคนสวยกับคนไม่สวย คนฉลาดกับคนไม่ฉลาด คนรวยกับคนจนคนดำกับคนขาวกับหญิงกับชายนะเพศทางเลือกนู่นนี่นั่น เราก็เงาสีดำเหมือนกันไง ก็อาจจะพอๆกันมั้งโยม เพียงแต่ว่าบาง